ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ 3 กันยายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงของเที่ยงวันนี้ เอาละยังไงช่องถ่ายทอดสดทีมชาติไทยพบกับทีมชาติฟิจิชุดใหญ่ในครั้งนี้นะเมื่องานนี้มาสดาอิชิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมที่นำทัพช้างศึกทีมชาติไทยป้องกันแชมป์ฟุตบอลคิงส์คัพ 2025 ในครั้งนี้ โดยจะเปิดฉากขึ้นในระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 9 กันยายนณสนามกลีบบัวจังหวัดกาญจนบุรี 4 ทีมเข้าร่วมฟาดแข้งประกอบไปด้วยไทย อิรัก ฟิจิ และก็ฮ่องกง โดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยมีคิวในการลงสนามพบกับทีมชาติฟิจิในวันที่ 4 กันยายนเวลา 20 นาฬิกาณสนามกลีบบัวจังหวัดกาญจนบุรีถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 BG Sport และก็ True Vision Now ส่วนคู่แรกทีมชาติอิรักจะพบกับทีมชาติฮ่องกงเวลา 16 นาฬิกาขณะที่นัดชิงอันดับที่ 3 และก็นัดชิงชนะเลิศนั้นจะมีขึ้นในวันที่ 7 กันยายนเวลา 16 นาฬิกาและก็ 20 นาฬิกาตามลำดับในขณะนี้ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยลุยศึกฟิจิกันด้วยนะครับในขณะนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเปิดผลงาน 5 นัดหลังสุดทัพช้างศึกทีมชาติไทย U23 ปีปะทะกับทีมชาติมองโกเลียโดยความเคลื่อนไหวก่อนทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด U23 ปีภายใต้การนำทัพของโค้ชวังธวัชชัย ดรงอ่อนตกุลลงสนามทำศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี 2026 รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ 3 ถึง 9 กันยายนณสนามธรรมศาสตร์สเตเดียมจังหวัดปทุมธานีทีมชาติไทย U23 ปีอยู่กลุ่ม F ร่วมกับมาเลเซียเลบานอนและก็มองโกเลียทัพช้างศึกทีมชาติไทย U23 ปีประเดิมเกมแรกในการพบกับทีมชาติมองโกเลียวันที่ 3 กันยายนเวลา 19:30 น.ณ สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมโดยการนี้เรามาเปิดผลงาน 5 นัดหลังสุดก่อนเกมทัพช้างศึกทีมชาติไทย U23 ปีปะทะกับทีมชาติมองโกเลียก็จะมีดังต่อไปนี้ฝั่งทีมชาติไทยนะผมจะมีวันที่ 10 เดือน 6 2025 แพ้ UAE มา 1-2 19 เดือน 7 2025 ชนะติมอร์เลสเต้ไป 4-0 22 เดือน 7 2025 เสมอเมียนมา 0-0 25 เดือน 7 2025 เสมออินโดนีเซีย 1-1 และแพ้จุดโทษไป 6-7 และ 28 เดือน 7 2025 ชนะฟิลิปปินส์ไป 3-1 ในครั้งนี้ส่วนทางฝั่งทีมชาติมองโกเลียชุด U23 ปีก็จะมีวันที่ 9 เดือน 9 2023 แพ้กัมพูชาไป 1-2 วันที่ 12 เดือน 9 2023 เสมอเลบานอนไป 1-1 19 เดือน 9 2023 แพ้เวียดนามไป 2-4 21 เดือน 9 2023 แพ้ซาอุดิอาระเบียไป 0-3 และก็วันที่ 24 เดือน 9 2023 แพ้อิหร่านไป 0-3 ในครั้งนี้ ทั้งนี้ทีมแชมป์กลุ่มทั้ง 11 กลุ่ม และก็ทีมอันดับที่ 2 ที่ทำผลงานที่เรียกว่าดีสุดอีก 4 กลุ่มรวมแล้วเป็น 15 ทีม จะได้สิทธิ์ในการเข้าสู่รอบสุดท้าย ร่วมกับเจ้าภาพซาอุดิอาระเบีย ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ซึ่งจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 7 ถึง 25 มกราคมในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์พวกเขากันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่องานนี้บอกได้เลยนะฮะทางด้านของคณะตั้งเป้าจะพาหวังพาทีมชาติไทยU23 ปี ลุยรอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้ให้จงได้ เมื่อคณะคำยกเร่งฟื้นฟูร่างกายทีมชาติไทยชุดU23 ปี ตั้งเป้าช่วยทีมเข้าสู่รอบลึกนะฮะในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีในครั้งนี้ โดยมิดฟิลด์อนาคตไกลจากสโมสรเมืองทองเพิ่งจะลงสนาม 90 นาทีเต็มกับต้นสังกัดในเกมไทยลีกก่อนจะตามมาสมทบกับเพื่อนร่วมทีม ผู้บอลชายทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ลงทำการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย ซึ่งการฝึกซ้อมในครั้งนี้มีนักเตะครบ 23 คนแล้วส่วนด้านคณะคำยกได้เปิดเผยบอกว่าเมื่อวานก็ลงสนามมาเต็ม 90 นาที วันนี้ก็ต้องฟื้นฟูร่างกาย ยังคงจะมีเวลาอีกประมาณ 2 ถึง 3 วันก็น่าจะฟื้นฟูร่างกายได้ทัน และต้องพยายามเรียนรู้จากเพื่อนๆพี่ๆภายในทีมให้ได้ไวที่สุดในครั้งนี้ ผมก็ตั้งเป้าพาทีมชาติไทยชุดU23 ปีไปเล่นในรอบสุดท้ายให้จงได้ครับ แฟนบอลถ้าว่างก็อยากจะให้มาเชียร์พวกผมที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมในวันที่ 3 6 และก็ 9 กันยายนในครั้งนี้เพิ่มเติมกันด้วยนะสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยในศึกU23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2026 รอบคัดเลือกกลุ่ม F วันที่ 3 กันยายนไทย U23 ปีพบกับมองโกเลีย U23 ปีเวลา 19:30 น.ณ สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมวันที่ 6 กันยายนเลบานอน U23 ปีพบกับไทย U23 ปีเวลา 19:30 น.ณ สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมและก็วันที่ 9 กันยายนไทย U23 ปีในเวลา 19:30 น.ณ สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 YouTube BG Sport และก็ True Vision Now ในขณะนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อทีมชาติไทยคลอดชุดแข่งขันใหม่ในฤดูกาล 2025 ประเดิมศึกคิงคัพในครั้งนี้เป็นครั้งแรกโดยงานนี้บอริกสปอร์ตนะฮะได้เลิกเปิดตัวชุดแข่งขันใหม่ทีมชาติไทยในฤดูกาล 2025 พร้อมที่จะประเดิมใช้ทัวร์นาเมนต์แรกในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 51 ที่จังหวัดกาญจนบุรีระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 7 กันยายน โดยคอนเซปต์ชุดแข่งดังกล่าวนั้นทางบอริกเองก็ได้ความหมายเอาไว้ว่าการเดินทางจากรากเหง้าสู่ศรัทธาและการต่อสู้ในวันนี้จากอารยธรรมแห่งอโยธยา ถ่ายทอดผ่านลวดลายแก้วชิงดวงอันทรงคุณค่าสู่เจอร์ซี่ทีมชาติไทยในฤดูกาล 2025 ทุกหยดเหงื่อทุกแรงใจรวมอยู่ในผืนผ้านี้นี่คืออโยธยาซึ่งการเปิดตัวชุดแข่งขันในครั้งนี้บอเด็กใช้ AI ในการถ่ายทอดเรื่องราวออกมามีได้แบบเป็นเบนจามินเดวิสศิโรจน์ ฉัตรทองและก็สรงคารพรหมสุภะในครั้งนี้ โอ้โหเป็นว่างานนี้เสื้อตัวนี้สวยจริงๆครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวได้เจอกันนะฮะรุ่นมีปกนะฮะผมเรียกว่ามากวาดแชมป์ให้จงได้ในครั้งนี้ บอลไทยรักบอลไทยศรัทธาในบอลไทยร่วมกันนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้อิชิอิลั่นไปถามสโมสรเอาเองก็แล้วกันหลังจากที่โดนถามเรื่องธีราทรทำไมไม่ติดทีมชาติในครั้งนี้เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะผมทางด้านของกุนซือชาวญี่ปุ่นแจ้งเองสาเหตุสุดคาใจของแฟนบอลไทยตอบชัดเจนเหตุไม่เรียกอุ้มธีราทรติดธงลุยศึกคิงคัพเพราะอะไรกันแน่ซึ่งมาสดาอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยเปิดเผยถึงสาเหตุที่แฟนบอลยังคงคาใจตั้งคำถามถึงเรื่องการไม่มีชื่อของโกอุ้มธีราทรบุญมาทันในการเก็บตัวเป็นครั้งแรกที่จังหวัดกาญจนบุรีเพื่อเตรียมทำศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 51 รอบรองชนะเลิศที่จะพบกับทีมชาติฟิจิวันพฤหัสบดีที่ 4 กันยายนนี้โดยเมื่อถูกถามถึงกรณีของธีราทรที่แม้จะเคยอธิบายไปแล้วแต่ล่าสุดเจ้าตัวกลับมาลงสนามได้อีกครั้งจนแฟนบอลกลับมาตั้งคำถามซ้ำกับอิชิอิว่าได้ตอบคำถามสั้นๆผ่านพี่จ๋ายเฉลิมชัยชิดเชิดพงศ์ล่ามคู่ใจอย่างชัดเจนว่าก็ต้องไปถามที่ทางสโมสรก็แล้วกันครับแต่อุ้มก็ไม่ได้ลงเต็มนะสภาพร่างกายก็ไม่พร้อมในครั้งนี้อยู่แล้วสำหรับธีราทรบุญมาทันในวัย 35 ปีกลับมาลงสนามให้กับต้นสังกัดบุรีรัมย์ฐานะตัวสำรองช่วงท้ายในเกมนาทีที่ 90+2 นัดล่าสุดที่บุกไปเอาชนะสิงห์เชียงรายไป 2-1 ก่อนหน้านี้เขาได้รับอาการบาดเจ็บจากการลงเล่นในเกมนัดเปิดสนามที่บุกไปชนะลำพูนวอริเออร์ซึ่งลงสนามไปเพียงแค่ 71 นาทีเท่านั้นอย่างไรก็ตามการไม่มีชื่อของธีราทรบุญมาทันทำให้เจ้าตัวนั้นพลาดโอกาสในการร่วมทัพช้างศึกติดต่อกันหลังจากที่เกมฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ทีมชาติไทยเปิดบ้านเอาชนะสิงคโปร์ไปได้ 3-1 เมื่อปีที่แล้ววันที่ 11 มิถุนายนปี 67 เป็นนัดล่าสุดที่เขารับใช้ทีมชาติไทยในครั้งนี้นั่นเองครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าตอบตรงคำถามในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้อง ให้ความเคารพทั้งสองฝ่ายก็แล้วกัน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรไงเมื่อฮ่องกงตบเท้าถึงไทยก่อนที่จะประเดิมซดกับอิรักในศึกคิงคัพรอบตัดเชือก 4 กันยายนที่จะถึงนี้เมื่องานนี้ขุนพลตีเล็กบุกแดนสยามเป็นที่เรียบร้อยก่อนจะประเดิมฉากอิรักรอบรองชนะเลิศในศึกคิงคัพ 2025 ที่เมืองกาญโดยเขตบริหารพิเศษฮ่องกงทีมอันดับที่ 147 ของโลกภายใต้การคุมทีมของแอชลีย์ เวสต์วูดได้เดินทางถึงประเทศไทยในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยเพื่อเตรียมความพร้อมในการลุยศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 51 ตามโปรแกรมปฏิทินฟีฟ่าเดย์ระหว่างวันที่ 1-9 กันยายนนี้ที่จังหวัดกาญจนบุรีและก็จะปักหลักฝึกซ้อมที่สนามเทศบาลอำเภอท่าม่วงสำหรับทีมชาติฮ่องกงเพิ่งจบอันดับที่ 4 ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันออกปี 2025 หรือว่า EAFF E-1 เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาโดย ผลงานแพ้ทีมชาติญี่ปุ่นไป 1-6 แพ้ทีมชาติเกาหลีใต้ไป 0-2 และก็แพ้ทีมชาติจีนไป 0-1 ก่อนจะทำศึกฟุตบอลคิงส์คัพที่จังหวัดกาญจนบุรีในครั้งนี้ โดยสำหรับทางด้านของฝั่งทีมชาติฮ่องกงจะประเดิมสนามพบกับทีมชาติอิรักทีมอันดับที่ 58 ของโลกในวันพฤหัสบดีที่ 4 กันยายนณ สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีหรือว่าสนามกีบบัวเวลา 10 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี HD ช่อง 32 BG Sport และก็ True Vision Now นะ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Ishii Style ประจำวันที่ 3 กันยายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ